เสียงชมสนั่น เบลล่า ราณี คลิปนี้ยกให้เป็นนางเอกคุณภาพเบอร์ 1 สวยทั้งกายทั้งใจจริงๆ สำหรับนางเอกหน้าหวาน เบลล่า ราณี แคมเปญ เพราะช่วงนี้อยู่บ้านเบื่อๆ ในสถานการณ์โควิด-19 ระบาดหนักแบบนี้ เบลล่าจึงคิดแคมเปญดีๆ ยื่นมือช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้า ร้านไหนที่ได้ผลกระทบ เจ้าของธุรกิจที่กำลังลำบาก หรือใครก็ตามที่กำลังหาช่องทางทำมาหากินขายของ เธอจะช่วยโปรโมทให้ฟรี เบลจะช่วยคุณขายด้วยการถ่ายภาพกับสินค้าหรืออัดคลิปฝากร้าน ส่งไปให้คุณใช้โปรโมทร้านได้เลย ซึ่งแคมเปญดังกล่าวดีมากๆ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างติดต่อหานางเอกสาวรัวๆ ซึ่งสาวเบลล่าไม่ทำให้ผิดหวัง ทั้งคลิปทั้งภาพใส่ใจทุกเคสดีมากๆ จนชาวเน็ตอดชื่นชมไม่ได้ จึงนำเรื่องราวดังกล่าวไปแชร์ในโลกออนไลน์ ช่วยขายให้จริงนะ ไม่ใช่ขายทิป มีคลิปอัดให้ด้วย รายละเอียดสินค้าก็จัดเต็ม ทำคลิปให้แบบใส่ใจมาก บอกช่องทางการติดต่อครบหมด เป็นโครงการที่ช่วยพ่อค้าแม่ขายที่โดนผลกระทบจากโควิดอย่างยั่งยืนจริงๆ ว่าไม่ได้นะ นางทำให้ฟรี แล้วสคริปต์เป๊ะมาก ดูแล้วรู้เลยว่าตั้งใจช่วยจริงๆ เอาจริงๆ นางเอกน่ารักเด้อ ตอนแรกคิดว่าจะช่วยแค่ลงรูปอะ แต่นี่คืออัดคลิปพูดให้เสร็จสรรพ อันไหนเขาทำดีก็ต้องชมนะ บอกกูทีว่านี่นางขายให้ฟรี งานละเอียด งานจัดเต็ม บทพูดบทอวยเป๊ะมาก แล้วนี่อัดให้ฟรีจะไปถึง100 ล้านยัง ทรงงานหนักมาก ปังสมกับนางเอก100 ล้าน ยกให้เป็นนางเอกคุณภาพเบอร์ 1ค่ะ เบลล่าคือทำจริงจังมาก ร้านเบเกอรี่น้องเราคนฟอลไอจีไม่กี่ร้อย เพราะเพิ่งเริ่มเปิด แล้วเบลทำคลิปรีวิวให้จริงจังแบบมาเป็นคลิป จ้าง0 บาท ทำงานเหมือนได้100,000ใบหน้าร้องไห้ควร นางแม่นสคริปต์มากๆ ใครบอกดาราใครก็เป็นได้ เบลล่าเก่งมากๆ แถมใจดีอีก แถมสวยอีก โอเค ยอมยกพี่เวียให้ก็ได้วะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com